ครับอยู่ในช่อง DD kch นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำแป้นพิมพ์ iPhone ง่ายๆมากนะครับ เราเริ่มทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชม ไป กดตรงนี้ครับ ไปกดลิงก์ที่ผมใส่ไว้ วิดีโอที่คำอธิบายนะครับ ก็ทุกคนก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ โอเค กดเข้าไปแล้วก็รอสักครู่นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับกำลังดาวน์โหลดให้ เดี๋ยวขอกดอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ แล้วกดไปที่ดาวน์โหลดเลย ลิงก์นี้เดี๋ยว รู้ว่าลิงก์นี้ผมจะ ใส่ไว้ที่ลิงก์ที่ใต้คำอธิบายนะครับแต่ขออนุญาตตัดไปตอนทำเสร็จเลยเนาะตอนดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ความเร็วของเน็ตนี้ แล้วแต่ความเร็วของเน็ตนะครับ สมมติว่าเน็ตของพี่ๆทุกคนเนี่ยหรือว่าน้องๆทุกคนเนี่ยครับ แรงก็จะเร็วครับเช่นของผมเนี่ยเน็ต Wi-Fi แรงก็เลยจะเร็วๆหน่อยนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าทุกคนไม่ต้องไปยุ่งกับตรงนี้ครับ ให้ทุกคนออกไปเลย ออกปั๊บก็ให้ทุกคนเข้าแอปไฟล์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอปแตกไฟล์ไว้ให้นะครับ ก็กดเข้าไปเลย พอเข้าปั๊บก็จะประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคน กดไปที่คำว่าดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เลื่อนเลยครับ เลื่อนเลย ทุกคน หาคำว่าตัวนี้ครับเนี่ยที่ผม ชี้ให้อยู่นะที่ผมใส่อีโมจิชี้ให้อยู่ ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคน เดี๋ยวสักครู่นะครับ ให้ทุกคนกดไปเลยนะครับ กดปั๊บก็ให้ทุกคนแตกไฟล์ครับ ต้องใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่าน ผมเปิดให้นะครับ รหัสผ่าน love you นะครับ ก็กดโอเคเลย ก็กดโอเคอีกรอบนึงนะครับ พอมันแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่ด้านบนนะครับ มันก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็กดเข้าไปเลย กดอันแรก ก็กดเข้าไปรัวๆเลยครับ กดรัวๆปั๊บ มันก็จะมาเจอหน้านี้ครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กด install ครับ กำลัง install แล้วให้กดติดตั้งครับ แล้วก็รอติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ประมาณ 5 วินาทีนะครับ เสร็จแล้วครับ ให้กดเปิดได้เลยครับ กดเปิดและให้กดต่อไปครับ อันนี้เป็น Android 11 นะครับ มันบอกว่าแอปนี้สร้างเพื่อ Android เวอร์ชันเก่าจะไม่เป็นไรครับ ให้เรากดตกลงไปเลย กดตกลงปั๊บให้เรากดเริ่มต้นใช้งานครับ แล้วก็เปิดใช้งานการตั้งค่าเลยครับ ให้เรามากดอนุญาตตัวนี้ครับ นี่เลยที่ผมใส่อีโมจิอยู่นะครับ ตัวนี้เลย ให้กดตกลงได้เลยนะครับ ให้กดตกลงอีกรอบหนึ่งครับ โอเค กดตกลงปั๊บให้กดไปที่สลับวิธีการป้อนข้อมูล กดเข้าไปเลยครับ กดปั๊บให้เรากดไปที่ตัวอักษรครับ โอเค ทำเสร็จแล้วให้กดเสร็จสิ้นได้เลยครับ ตอนนี้เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งค่านะครับ อันนี้สั่นเมื่อกดปุ่มผมไม่เอาครับ ส่งเสียงได้กดปุ่มเอาครับ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ แล้วก็ธีมครับ ถ้าทุกคนจะเอาสีนี้ก็ได้ นี้ก็ได้ สีไวท์ก็ได้ black เอาผมจะเอา black นะครับ กดย้อนกลับ ย้อนกลับครับ แล้วก็ไปเลือกธีมครับ ธีมนี้ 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 แต่แนะนำนะครับ ผมแนะนำว่าเลยว่า ให้ใช้ธีมตัวนี้ครับ ตอนนี้เราก็ได้เรียบร้อยนะได้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูเนาะได้ โอโอโอสักครับ ได้เลยโอ ทำง่ายมากเลยนะครับ ดูสิอ้าว ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลย ประมาณนี้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดี